โดนไหมครับเต็มใช่ไหมก็ อันนี้เป็นวิธีสังเกตคือเวลาเราจะไป test เครื่องปิดขอบเนี่ยเราต้อง test ไปตามสถานีลองดูว่าเนี่ยกาวมันเต็มหรือเปล่า ต่อไปเดี๋ยวผมเจออีกปัญหาหนึ่ง อันนี้ บนล่างโอเคแต่รู้สึกว่ามันจะมีบางชิ้นอย่างเงี้ยฮะ อันนี้คือตัวส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่ตัว trim ละเอียดคือมันจะมี trimmer บนล่าง2ตัว trim ละเอียดส่วนใหญ่มันจะกินอย่างนี้ไม่ก็คัตเตอร์ขูดทำให้ไอ้ที่บอกว่าที่มันโค้งแบบนี้ฮะ ก็คือ trimmer ตัวแรกมันจะเป็นตรงๆ trimmer ตัวที่2ก็ทำให้มันโค้ง ไอ้ปัญหาเนี่ยมันอาจจะเกิดจากตัวที่2เราอาจจะต้องปรับเพิ่มหรือปรับลดก็ต้องไปดูที่หลังเครื่องอีกทีนึงเดี๋ยวเราจะลองใส่ด้านนี้เนี่ยเราสังเกตก็คือไม้อย่างเงี้ยมันสวยอยู่บางทีมันอาจจะมีลูกกลิ้งไปชนตรงนี้ทำให้ขอบตรงนี้แตกก็เป็นไม่ได้แต่เดี๋ยวเราลองใส่ชิ้นนี้ไปก่อนอย่างเงี้ยก็คือมันสวย เดี๋ยวลองใส่เลย อันนี้โอเคแต่ว่ารู้สึกจะมีผมคิดว่ามันน่าจะไปโดนคนลูกกลิ้งอะไรสักอย่างของเครื่องปิดขอบปัญหานี้ก็คือ เราจะต้องไล่มันจะมีปุ่มสวิตช์ตัวนี้ฮะมันเป็น service switch กดทีนึงสายพานจะหยุดกดอีกทีก็จะไปเพราะฉะนั้นพอสมมติว่าเราพอผ่านสถานีนี้แล้วเรากดหยุด แล้วก็ดูว่ามันสวยอยู่หรือเปล่าถ้ามันสวยอยู่แสดงว่าสถานีไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ไล่สถานีไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะลองใช้ปุ่ม service ให้ดูนะครับ ปึ๊บหยุดนี่ นี่คือหยุดเห็นไหม ขอบแตกนิดนึงแล้วมันอาจจะไม่ผมคิดว่าน่าจะตัวนี้แหละมันอาจจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง ปึ๊บ ลองดู